เริ่มเลย
ค่ะพี่แพรพี่สุก็เป็นถามว่าในความคิดของพี่สองคนแล้วสุขภาพหมายถึงอะไร หมายถึง การที่มีความสุขทางกายแล้วก็ใจค่ะ
การที่มีสุขภาพดีนะครับก็ในความคิดของพี่ก็คือ การดีทั้งทางใจ ทางกายจิตวิญญาณสังคมอะไรพวกนี้นะครับก็ถ้าในทุกๆอย่างมันดีหมดก็ จะทำสุขภาพของเรานะครับ ดีขึ้นจริงไหมครับคุณแฟน โอเค
เริ่มใหม่
ได้ความคิดของพี่เอลนะคะ สุขภาพคืออะไรคะ
สุขภาพก็หมายถึงการที่เรามีภาวะร่างกาย และจิตใจที่อยู่ในสภาวะดีและไม่ดีครับเพราะสุขภาพแบ่งออกเป็นสองอย่างมีทั้งร่างสุขภาพดีและสุขภาพไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของคนเราครับ มันสวยมาก
เอ้ย
มันสวยมาก
เอ้ย
มันสวยมาก
เอ้ย
สำหรับป้าแล้ว คำว่าสุขภาพอะค่ะหมายถึงอะไรล่ะคะ
สุขภาพคือการรักษาร่างกายให้ดีค่ะ
เลยค่ะวันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องปีหนึ่งนะคะสำหรับคำถามที่ว่าสุขภาพหมายถึงอะไรสำหรับความคิดของน้องเขานะคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ สุขภาพคือการที่ร่างกายของเรานั้น มีอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่สบายไม่เจ็บไม่ไข้ค่ะ เฮ้ยดีอ่ะ
เออ
สำหรับหนูนะคะ สุขภาพคือระบบต่างๆในร่างกายค่ะ ถ้าเราเลือกที่จะทำในด้านดีนะคะ มันก็จะออกมาดีค่ะ ถ้าทำไม่ดี มันก็จะไม่ดีค่ะ แล้วหนูก็จะไปออกในสไลด์
สำหรับหนูสุขภาพคือการดูแลตัวเอง ในการกินอาหารแต่ละห้าหมู่ให้ครบ การทำจิตใจให้แจ่มใสทุกๆเช้า ขอบคุณค่ะ
นนท์ครับพี่ขอถามเกี่ยวกับสุขภาพหน่อยครับ สุขภาพของนนท์คืออะไรครับ
สุขภาพของผมคือการทำให้จิตใจสงบสุข ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และมีจิตใจที่ดี
พี่ขอสามคำสำหรับคำว่าสุขภาพของนนท์หน่อยครับ
จิตใจที่สงบร่มเย็น และการไม่คิดมาก การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ขอบคุณค่ะ